เลขดาวเด่นจักราศีประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกแปด ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ เลขดาวเด่นจักราศีประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกแปด ครับ วันนี้อยู่กับผมอาจารย์แมนโหรพลังเลขเช่นเคยนะครับ สำหรับเลขดาวเด่นจักราศีในงวดที่ผ่านมานะครับที่ให้ไปก็หกตัวนะครับเช่นเคยเหมือนทุกงวดนะครับ ปรากฏว่าก็ไปเข้าในส่วนของเลขด้านบนนะครับนั่นก็คือเลขห้าสองนะฮะ ดาวเด่นจักราศีในงวดที่แล้วเนี่ยหมอแมนให้ไปก็คือ ห้าเก้าสอง สี่หกสามนะครับห้าเก้าสอง สี่หกสามอ่าซึ่ง จริงๆแล้วเลขด้านบนที่เข้าเนี่ยนะครับเลขห้าเนี่ย ให้ไปหักหลักร้อยนะครับแต่ว่าเอ่อมาจริงเนี่ยเข้ามา หลักสิบ นะก็ผิดหลักไปนิดนึงอ่าผิดเขาเรียกว่าผิด หลักของตัวเลขไปนิดนึงนะเพี้ยนไปหน่อย แต่ว่าส่วนเลขสองเนี่ยนะครับที่ให้ไปก็คือเน้นว่าอยู่ด้านบนหลักหน่วยนะครับปรากฏว่ามาตรงเลยนะอ่าแล้วเลขสองเนี่ยก็ยังมาข้างล่างด้วยนะข้างล่างมาสอง สองเลยนะครับ แต่ส่วนข้างบนเนี่ย ที่มาห้าสองเนี่ยข้างบนถือว่า ตรงตามตำแหน่งอยู่นะเออที่ให้ไปตรงเป๊ะเลยนะครับก็มาสองห้าสองจริงๆก็จะเคลมว่าเข้าสามตัวก็ได้นะแต่ว่า ก็ไม่ได้ให้เป็นแบบ เบิ้ลๆไปนะ <laughs> เลขดาวเด่นก็จะให้แบบเนี้ยให้เอ่อหกตัวนะครับ คราวนี้ส่วนถ้าท่านจะไปเบิ้ลหรือไม่เบิ้ลเนี่ยก็แล้วแต่ สิทธิ์ของท่านเลยนะครับ <laughs> ดาวเด่นจักราศีครับก็เข้าไปนะฮะ คราวนี้เนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยที่เข้าเยอะก็จะเป็นพวกเลขเอ่อเลขแนวดีสิบสองราศีเลขวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีเลขยามนำโชคเนาะก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปแล้วก็มีเลขปิงปอง นะครับ ประชาสัมพันธ์เลขปิงปองสักนิดหนึ่งนะครับ มีให้อยู่สองช่องทางนะครับช่องทางแรกก็คือ ในกลุ่มอะนะในกลุ่ม นะก็เป็นกลุ่มไลน์นะครับท่านก็แอดไลน์มาแล้วสอบถามเข้ากลุ่มได้นะครับ มีค่าสมาชิกอันนี้ห้าร้อยห้าสิบห้าบาทนะกลุ่มเฮฮาภาษาเลขนะครับ ส่วนใคร ชื่นชอบแบบไหนอะไรไงลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือสมาชิก YouTube นะฮะ คือสมาชิก YouTube เนี่ยไม่ใช่ว่าบางท่านเขายังเข้าใจผิดอยู่ว่าแค่กดติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็จะได้เลขปิงปองด้วยยังไม่ได้นะอ่ายังไม่ได้นะครับคือท่านต้องสมัคร member ของของของ YouTube ก่อนนะฮะซึ่งสมัครเนี่ยเดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่าก็เป็นค่าสมัครที่จ่ายให้กับทาง YouTube นะครับ โดยที่ท่านสมัครเนี่ยไม่ต้องแอดไลน์มาถ้าสมัครกับ YouTube ไม่ต้องแอดไลน์มานะสมัครกับทาง YouTube ได้เลยนะครับ ก็มีการหักบัตรอะไรต่างๆนานาไปก็เดือนละหนึ่งร้อยยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ หมอแมนก็จะมีเลขปิงปองเนี่ยมอบให้นะวันที่หนึ่งวันที่สิบหกนะครับรวมถึงเลขสูตรนำโชคด้วยนะ เออประมาณนี้เพราะว่าต้องพูดถึงเลขปิงปองหน่อยเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ย จับเลขปิงปองได้นะครับสองห้าเจ็ดปรากฏว่าก็มือแม่นนะฮะ มือแม่นนะครับเลขเข้าห้าสองนะครับด้านบนนะครับ อ่ะ ก็จะได้เข้าใจกันเนาะว่าช่องทางจะมีแค่สองช่องทางนี้นะครับ เอาล่ะเรามาลุยกันเลยนะครับสำหรับเลขดาวเด่นจักรราศีนะครับ เลขเด่นหกตัวนะครับถอดรหัสจากดวงดาวหกดวงนั่นเองนะครับตัวแรกที่ชื่นชอบเลยนะครับก็เลขห้าครับอ่าชื่นชอบเลขห้าครับเลขห้าเนี่ยเลขประจำนะฮะเพราะว่า อ่าตราบใดที่ตอนนี้นะฮะเขายังไม่ไม่ได้ย้ายนะเขาย้ายวันที่ยี่สิบสาม เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเลขห้านะครับดาวพฤหัสบดียังเป็นมหาอุดอยู่นะครับสูงส่งเห็นไหมเขาจะเห็นได้ชัดว่าเขามาเรื่อยๆนะครับเลขห้าเนี่ยนะรอบที่แล้วก็ชัดเจนนะจริงๆเลขแผงจากเลขห้าก็คือเลขสองเลยนะเพราะนั้นเนี่ยเลขพี่น้องของเขาก็ถ้าตัวเขาไม่มาเลขพี่น้องเขาก็มานะครับในส่วนงวดที่แล้วมาทั้งตัวเขาเองนะเลขพี่น้องก็มานะ เพราะนั้นเรื่องเลขห้าครับไม่ต้องสงสัยเลยนะแต่ว่าในส่วนของอ่า หลักนะครับหมอแม่ยังยังเลือกขอเลือกเป็นหลักร้อย <laughs> นะครับแต่คราวนี้เวลาท่านไปเล่นนะ ท่านจะเล่นหลักไหนก็ได้นะครับยังไม่ต้องยึดตามหลักนี้ก็ได้นะครับเพราะมันก็มีผิดมีถูกเป็นประจำนะฮะ ก็ลองเลือกหลักที่ท่านชอบดูแล้วกันนะครับตัวที่สองนะครับชื่นชอบเป็นดาวพุธเลขสี่ครับ ดาวพุธเลขสี่เนี่ยนะโดดเด่นนะในเดือนธันวาคม หนึ่งเลยก็คือเขาย้ายวันที่เจ็ดธันวาคมนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ย้ายสองรอบเลยนะ อีกรอบนึงก็คือย้ายช่วงวันที่ยี่สิบ หกธันวาคมเออนะครับเกือบลืม <laughs> ต้องดูโพยกันนิดนึงนะครับ วันที่ยี่สิบหกธันวาคมคือดาวพุธเนี่ยคือย้ายสองรอบนะครับรอบแรกเนี่ยก็ย้ายเข้าสู่ ราศีพิจิกนะครับรอบที่สองเนี่ยย้ายจากพิจิกเข้าสู่ราศีธนูนะครับ คือดาวเนี่ย ปกตินะก็จะย้ายดาวพุธเนี่ยก็จะย้ายแบบเดือนละครั้งนะ แต่คราวนี้ว่ามันจะมีช่วงที่เขาเดินเร็วนะครับช่วงที่ผ่านมาจริงๆดาวพุธก็เดินวิกลคติเนาะเดินช้าบ้างเร็วบ้างสลับหยุดนิ่งนะครับถอยหลังบ้าง ตอนนี้เขามาเริ่มเดินเร็วแล้วนะและเร็วกว่าปกติก็คือเขาเรียกว่าดาวเสิร์ชนะครับเป็นช่วงที่เดินเร็วกว่าปกตินะครับก็นะต้องวัดดวงดูนะเพราะว่าจังหวะที่เขาเดินเข้าไปเนี่ยเขาไปทับกับอังคารทับกับอาทิตย์นะแล้วก็ทับดาวศุกร์มันรวมขมวดกันแบบโอ้โหดาวสี่ดวงเลยนะอยู่ในเรือนเดียวกันแต่เราจับเนี่ยเราคัดเลือกเนี่ยเอามาเลขเดียวก่อนนะพิจารณาตัวของเขาคือดาวพุธนะครับใน คุณภาพของ ทักษะของวันนั้นเนี่ย ก็ถือว่าไม่แย่ด้วยนะครับถือว่าใช้ได้ก็เลือกเป็นดาวพุธนะครับเลขสี่นะครับ ตัวต่อมาครับเลือกเป็นพระราหูเลขแปดนะครับ พระราหูเลขแปดเนี่ยหมอแมนจัดไว้หลักหน่วยเลยนะครับ คือในวันนั้นเนี่ยตรงกับวันอังคารด้วยเนาะทักษะของดาวเลขแปดก็ถือว่าดีนะครับยามที่สลากออกเนี่ยไปออกยามคุรุนะครับเพราะนั้นเลขแปดราหูเนี่ยทักษะก็ดีรวมไปถึงตัวของเขาเองก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ก็ไม่ได้เสียหายนะครับในเรื่องของวันที่สลากออกเองเนี่ยก็เป็นวันที่ส่งเสริมด้วยนะครับเพราะนั้นก็ถือว่าเด่นนะจากที่งวดที่แล้วเนี่ยเลขแปดอาจจะไม่มาให้เห็นนะครับเท่าไหร่นะครับ แต่ก็งวดนี้นะครับ ก็ยังเชื่อ <laughs> ยังยึดมั่นอยู่นะแล้วจัดไว้เนี่ยหลักหน่วยเลยตรงนี้เป็นหลักพิเศษที่ต้องพิจารณานะครับหลักหน่วยด้านบนเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเขาจะมาตามหลักหรือเปล่านะครับ ต่อมาครับเลือกเป็นดาวจันทร์เลขสองนะครับดาวจันทร์เลขสองเลือกอยู่ข้างล่างเนี่ยหลักร้อยเนี่ยนะสามารถมาได้ทุกตำแหน่งแหละแต่เลขสองเองเนี่ยนะครับเขา สถิตอยู่ที่ราศีตุลนะในวันที่สิบหกเนี่ย ได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรนะครับซึ่งถามว่าเอ่อสำคัญหรือว่ามีอิทธิพลมากไหมเนี่ยอาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่แต่ก็ได้เป็นตำแหน่งดวงมาตรฐานเหมือนกันแล้วจันทร์เนี่ยเล็งลัคนาราศีเมษดวงเมืองด้วยนะครับ ก็น่าสนใจครับน่าสนใจ ถ้าในแง่ของการพยากรณ์เนี่ยอาจจะมี ผลต่อคนวันจันทร์พอสมควรนะครับอาจจะเป็นเรื่องของตัวเองเรื่องของคู่ครองคนรักหรือว่าหุ้นส่วนคู่สัญญานะครับการเซ็นสัญญาต่างๆอันนั้นเป็นเรื่องของดวงชะตานะครับการพยากรณ์ดวงชะตาไปแต่เรื่องของตัวเลขเนี่ยก็ถือว่าเขาก็เด่นอยู่นะครับก็เลือกเป็นดาวจันทร์เลขสองเนาะจัดไว้หลักร้อย ต่อมาครับนะเป็นดาวที่หมอแมนคิดว่า ก็ถือว่าต้องวัดดวงอีกนะครับเพราะว่าในวันที่สิบหกเนี่ยเขาย้ายนะแต่เขาย้ายหลังจากสลากออกไปแล้วนั่นคือดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะครับ ดาวอาทิตย์เลขหนึ่งเนี่ย เขาย้ายครับวันที่สิบหกครับแต่ย้ายหลังสลากออกนิดหน่อย แต่เกณฑ์การย้ายของเขาเนี่ยได้ดวงมาตรฐาน เป็นราชาโชคนะครับเออเป็นเทวีโชคโทษทีนะครับ เป็นเทวีโชคเพราะนั้นย้ายมาได้เกณฑ์นะครับ ได้เกณฑ์ที่ดีนะฮะแล้วก็เข้าตำแหน่งสุภะเนาะคือความก้าวหน้าความเติบโต ตำแหน่งก็ดีด้วยนะ ตำแหน่งก็ดีคุณภาพก็ดีนะครับส่วนเวลาเนี่ย นะย้ายหลังสลากออก ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงแต่สำหรับเลขเด่นเนี่ยบอกนิดนึง เราอะไม่ได้ใช้ลุ้นกันแค่หวยไทยหรอกนะจริงๆเราสามารถใช้ลุ้นได้ทั้งวันอยู่แล้วหรือหลังจากสลากไทยออกไปแล้วเนี่ย ดาวก็ยังเด่นอยู่ใช่ไหมอ่าเพราะนั้น ก็เอาตามที่ท่านสะดวกนะจะ เอาไปลุ้นอะไรต่อนะก็ตามนั้นเลยนะครับเลือกเป็นดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะครับและตัวสุดท้ายครับเลือกเป็นดาวอังคารเลขสามนะครับ ดาวอังคารเลขสามเนี่ยอังคารเนี่ยโคจร ยกย้ายด้วยนะครับ อ่าก็ในช่วงเดือนธันวาคมเนาะอังคารเนี่ยยกย้ายยกย้ายช่วงต้นเดือนก็คือ วันที่หกธันวาคมนะฮะก็ถือว่าโดดเด่นละดาวที่ย้ายเนี่ยนะครับ แต่คราวนี้มันทวีความโดดเด่นยิ่งกว่านั้นเพราะว่า วันที่สิบหกเนี่ยมันตรงกับวันอังคารด้วยนะครับเป็นเลขวันนะเลขวันเนี่ย สำคัญแค่ไหนมีอิทธิพลแค่ไหนก็ดูงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาเนี่ย หวยออกวันจันทร์ วันจันทร์คือเลขสองนะครับ มาทั้งห้าสองมาทั้งสองสองนะข้างบนก็ สองห้าสองใช่ไหม ก็ดูเอาแล้วกันนะว่า <laughs> มันมีอิทธิพลมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมเพราะนั้นแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่า งวดหน้ามันจะเป็นยังไง แต่นะครับ เลขสามเนี่ยก็เป็นเลขวันอังคาร นะแล้วเขาก็มีการเคลื่อนนะครับยกย้ายต้นเดือนธันวาคมด้วย ก็ถือว่าเป็นดาวที่มีความโดดเด่นอยู่พอสมควรนะครับจัดไว้ตำแหน่งเด่นเลยนะครับ ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับด้านล่างนะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะเพราะนั้นครับเลขดาวเด่นจักราศีครับในงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกแปดครับได้แก่ห้าสี่แปดสองหนึ่งสามนะครับห้าสี่แปดสองหนึ่งสาม ก็เลือกตัวที่ท่านชอบนะใช้ดุลพินิจวิจารณญาณ เอาตัวที่ชอบนะตัวไหนชอบนะครับก็เก็บเกี่ยวมาอาจจะชอบสองตัวสามตัวหรือชอบตัวเดียวอ่ะดึงเอาไว้ถือว่าหมอแมนมาสกรีนให้ว่า เลขที่เด่นเนี่ยมันมีด้วยกันหกตัวนะครับท่านก็ไปจับกับสูตรอื่นศาสตร์อื่นนะหรือแม้กระทั่งช่องอื่นก็ได้นะครับใครชอบก็ตามนะใครไม่ชอบก็ข้ามไปเนาะ ขอให้ เฮงๆปังๆแล้วกันหยิบตัวไหนก็ขอให้มาวิน <laughs> อ่ะร่ำรวยร่ำรวยนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ